ครับต่อไปเราก็จะเรียนเครื่องกลอย่างเดียวนะครับ หลักการของมันนะครับ เพราะว่าไอ้พวกอันนี้มันจะเอาไปใช้กับ ไอ้พวกคานกับพื้นเอียงนะครับเรามาดูเครื่องกลต่อไปนะครับเราจะเรียนเครื่องกลลุยแหลก ลิ่มนะครับใช่ป่ะลิ่มนะครับ ก็คือเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอย่างเงี้ย มันจะเป็นออกแนวอย่างเงี้ยนะครับ คล้ายๆกับไอ้ ขวานนะครับ คล้ายๆขวานอะไอ้ มันเป็นอย่างเงี้ย ที่ขวานอย่างเงี้ยนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็คือลิ่มครับ มันก็คือลิ่มนะครับไว้แหกไม้อย่างเงี้ยครับ แหกไม้ นะครับ ไอเนี่ยดันเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีแรงมากระทำนะครับ ถ้ามองในด้านตามแนวขวางนะครับ แนวขวางเนี่ย แรงมันก็จะมีแรงสองแรงนะครับ ก็คือแรงที่พยายามกดลงไปนะครับ กดแหกไม้นะครับ กดลงไป นะครับ กับแรงที่ไม้พยายามต้านนะครับ ต้านกดกดออกมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะ ใช้หลักการเดิมคืองานที่ทำคือแรง F เนี่ยงานที่ทำลงไปเนี่ย จะเท่ากับงานที่ได้ก็คืองานที่มันแหกออกมานะฮะก็คือ F คูณด้วย H งานที่ทำไป H ก็คือมันกดลงไปเท่าไหร่นะครับ ก็คือความสูงมันนะครับ แล้วก็งานที่ได้ก็คือไอแรงที่มันต้านนะครับ แรงที่ต้าน ที่มันง้างออกมาจนถึงระยะ L นี่ครับ คือ L นี่นะครับ ก็จะคำนวณได้อย่างนี้นะครับ การได้เปรียบเชิงกลก็เหมือนเดิมนะครับ แรงต้านส่วนด้วยแรงพยายามนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไร ส่วนใหญ่อันนี้มันไม่ค่อยออกข้อสอบอยู่แล้วนะครับ รู้แค่หลักการไปเฉยๆแทบไม่ได้เห็นเลยนะครับ ในปัจจุบัน ส่วนต่อไปก็คือสกรูครับ สกรูนี่ใช้บ่อย นะครับ สกรูเนี่ย จะมีลักษณะเป็นเกลียวๆนะครับ เกลียวเป็นคอดๆอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้สปริงแล้ว <laughs> เกลียวนะครับ เมื่อหมุนครบหนึ่งรอบเนี่ย ครบหนึ่งรอบเนี่ย สกรูเนี่ย หมุนไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าไง มันเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ย นะครับ เนี่ย นะครับ มันหมุนอย่างเงี้ย หมุนหมุนไปนะครับ หมุน หมุนไปเนี่ย ถ้าหมุนครบหนึ่งรอบเนี่ย สกรูเนี่ยจะเคลื่อนที่ในระยะหนึ่งช่องเกลียวนะครับหนึ่งช่องเกลียวเนี่ยขึ้นมานะครับสกรูขึ้นมาระยะหนึ่งช่องเกลียวไอระยะตัว P เนี่ยเราจะเรียกว่าระยะพิษนะครับ ระยะพิษ ตัวอักษรย่อเป็น P นะครับ ซึ่งอันนี้มันจะช่วยยกมวล M ขึ้นนะครับการหมุนสกรูนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้หลักการงานที่ทำเท่ากับงานที่ได้นะครับ งานที่ทำไปเนี่ยก็คือแรง F ที่หมุนไอ้ตรงหมุนเนี่ยให้มันหมุนให้มันเกิดการหมุนนะครับ ไม่รู้จะเรียกไงอะหมุนหมุนเนี่ยหมุนให้ครบหนึ่งรอบเนี่ย เท่ากับ2 pi r ใช่ไหมครับ ก็คือระยะไอ้ระยะหมุนอย่างเงี้ยงออย่างเงี้ยนะฮะก็ยกวัตถุเนี่ยขึ้นไปถ้าครบหนึ่งรอบก็เท่ากับหนึ่งระยะพิษนะครับ ก็คือ P นะครับ ก็จะเท่ากับ F คูณด้วย2 pi r เท่ากับน้ำหนักคูณด้วยระยะพิษที่มันยกสูงขึ้นนะฮะ การได้เปรียบเชิงกลเหมือนเดิมแรงต้านส่วนแรงพยายามนะครับก็ไม่มีอะไร ที่สำคัญแปลกใหม่ก็คือระยะพิษนะครับจำไว้ หมุน1รอบเท่ากับ1ช่องเกลียวหรือ1ระยะพิษนะครับ ก็ต่อมาก็คือ ล้อและเพลาครับล้อและเพลา คล้ายๆกับ เวลามันจะใช้งานพวกยกน้ำอย่างเงี้ยฮะยกน้ำ หมุนน้ำอ่ะเขาเรียกว่าไงอ่ะ หมุนน้ำอย่างเงี้ย หมุนน้ำอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย หมุนน้ำอย่างเงี้ย เนี่ยครับที่เห็นไอ้ตรงบ่อน้ำอ่ะเขาหมุนอ่ะหมุนอย่างเงี้ยให้มันยกขึ้นอ่ะให้มันยกขึ้นนะครับ ให้ถังน้ำนี้ยกขึ้นแล้วอย่าไปสนใจมันเลยเข้าการใช้งานเรามาดูหลักการดีกว่าการคำนวณของมันนะครับงานก็เหมือนเดิมนะครับงานที่ทำเท่ากับงานที่ได้ งานที่ทำไปเนี่ยก็คือไอ้แรงที่เราหมุนเนี่ยกดอย่างนี้นะครับ เพื่อให้วัตถุดันขึ้นเนี่ยก็คือแรง F คูณด้วย2 pi r ตามจริงอันนี้มัน F เท่ากับ2 pi r ใช่ไหมครับ F 2 pi r ซึ่งมันจะเท่ากับงานที่ได้ก็คือ งานที่ได้ก็คืองานไอ้ที่ไอ้น้ำหนักเนี่ยหรือแรงต้านเนี่ยมันขึ้นมานะครับก็คือ W คูณด้วย2 pi r เล็กนะครับ ก็เมื่อเราตัดเนี่ยเราจะได้เป็น FR หรือรัศมีของล้อเนี่ย จะเท่ากับ W คือน้ำหนักของที่เรายกขึ้นมาเนี่ย คูณด้วยรัศมีของเพลานะครับ การได้เปรียบเชิงกลก็เหมือนเดิมแรงต้านส่วนแรงพยายามนะครับ ส่วนใหญ่สามอันเนี้ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยออกข้อสอบแล้วครับเพราะว่า มันไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยมีนะครับ ต่อไปนี้คือหลักการมันแต่รอบพวง